สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำเมนูเครื่องดื่มที่ใส่ถุงกระดาษกันค่ะ เรามาลงมือทำกันได้เลย สูตรนี้นะคะ จะใช้กาแฟโบราณ หรือชาเย็น หรือชาเขียวเย็น ใช้สูตรเดียวกันเลยค่ะ เปลี่ยนแค่ตัวน้ำชากาแฟแค่นั้นเอง ใส่ปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่น้ำตาลทราย สองช้อนค่ะ ใส่นมข้น ห้าสิบมิลลิลิตร หรือเต็มถ้วยค่ะ ความหวานสามารถเพิ่มได้ลดได้ค่ะ ปริมาณน้ำที่ได้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่นมสดให้ถึงขีด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือจะใช้ถ้วยตวงก็ได้นะคะ นมสดจะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ปริมาณน้ำของกาแฟถุงกระดาษนะคะ เครื่องดื่มถุงกระดาษจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่น้ำแข็งเกือบเต็มถุงไม่ต้องกระแทกนะคะ ใช้ถุงเย็นขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด ค่ะ โรยนมสดค่ะ มัดถุงให้แน่นให้โป่งนะคะ จะได้ดูสวย ใส่ถุงกระดาษค่ะ แล้วก็ใส่ถุงหูหิ้ว หกคูณสิบสี่ นะคะ เมนูถุงกระดาษเราจะขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วแต่ละพื้นที่นะคะ ราคาอาจจะขายไม่เท่ากันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย